สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Change into Magazine วันนี้เราอยู่กับพระครูโสภณสุวรรณเมธรท่านเป็น ระดับรองเจ้าวาด
เป็นผู้ช่วยเจ้าวาด
เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสของวัดพระธาตุศรีจอมทองหรือถ้าคุณผู้ชมเข้ามาเรียกง่ายๆกันค่ะสำหรับคนไทยคือหลวงหลวงพี่เพชรพระอาจารย์เพชร
วัดพระธาตุศรี
วันนี้เราเห็นว่าสังคมไทยเราข่าวคราวที่มันเกิดขึ้น ทำให้จิตใจคนเรานั้นเศร้าหมองและก็ตกโดยเฉพาะข่าวของคุณแตงโมธรรมะดีๆแต่ไม่ได้เกี่ยวกับแตงโมนะคะเป็นธรรมะดีของของท่านพระอาจารย์ที่จะให้กับคนในช่วงนี้ที่เสพข่าวมากมาย มีอะไรขอกราบนมัสการเรียน
อืม
ให้กับคุณผู้ชมเลยค่ะ
ขอเจริญพรท่านผู้ฟังผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ก็ คนคนสมัยนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า พระพุทธเจ้าว่าโลกนี้สับสนโลกนี้วุ่นวาย โลกนี้สับสนและวุ่นวาย แล้วก็มีพระองค์หนึ่งถามว่า โลกนี้สับสนและวุ่นวายจะทำยังไงไม่ให้ โลกนี้สับสนและวุ่นวาย
เจ้าค่ะ
พระพุทธองค์ตอบว่ายังศีลให้เกิดขึ้น ยังสมาธิให้เกิดขึ้น โลกนี้จะไม่วุ่นวายและสับสน
ค่ะ
แล้วก็มีถามพระพุทธองค์ต่อว่า จะทำยังไงยังศีลให้ ยังศีลให้รักษากาย กายกับวาใจ วาจากับใจให้ดีซะก่อน เมื่อใจกับวาจาใจกับวาจาดีแล้ว ใจเราดีแล้ววาจาเราดีแล้ว ดังนั้นละศีลก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ
พอศีลเกิดขึ้นปุ๊บเราก็ยังสมาธิให้เกิดขึ้น
ค่ะ
การยังสมาธิให้เกิดขึ้นเนี่ยแนวสติปัฏฐานเนี่ยคือ หลวงพ่อทองหลวงพ่อหลวงพ่อพระพรหมมงคล อาจารย์ใหญ่ของเราวิปัสสนาใหญ่ของเราได้ได้บอกว่า วิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานสี่ กาย สองเวทนาสามจิตสี่ธรรมอ้าวมีสี่ข้อเนี่ยเอาแล้วจะยังยังไงให้มันเกิดขึ้นยัง กายเนี่ยก่อนกายเราจะปฏิบัติกายเนี่ย กายนี่เราต้องก่อนจะเดินจงกรมต้องกลับสติปัฏฐานใช่ไหมแล้วก็เดิน
ค่ะ
ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ อ่าแล้วก็มานั่งท้องพองขึ้นพองหนอ อ่าท้องยุบลงยุบหนออันนี้เรียกว่ากาย ปฏิบัติกับเวทนาอ่า เวทนา เวทนานี่เวทนาอย่าว่าอย่าคนทั้งหลายที่ไม่ได้เรียนเนี่ยเข้าใจว่า เวทนามีอย่างเดียว เวทนาเนี่ย ข้างกายเรามีสาม ทุกขเวทนาสุขเวทนา อุเบกขาเวทนา
ค่ะ
อ่าแล้วก็ทางใจของเรามี อ่า ทุกขเวทนาสุขเวทนาอุเบกขาเวทนาโสมนัสสะโทมนัสสะเวทนา
ค่ะ
อันนี้คือเวทนาจะเกิดขึ้นอ่าถ้าเราปวด เรียกว่าทุกขเวทนาเราสบายเรียกว่าสุขเวทนา
ค่ะหลวงพ่อคะ ในขณะที่ตอนนี้สังคมมันวุ่นวายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องตรงนี้
อืม
ธรรมะสั้นๆที่ให้สติเตือนใจคนพวกพวกนั้นหลวงพ่อคิดว่าธรรมะสั้นๆที่จะเอามาประกอบกับยุคคนปัจจุบันนั้นควรจะเป็นธรรมะแนวไหนคะ
ก็นี่แหละสติปัฏฐานที่เคยพูดเนี่ย
ก็คือทุกคนต้องมีสติ
อ๋อก็จะต้องยืนเดินนั่งนอนถ้าเรามีจิตกำกับ
แต่บางคนที่เขายังไม่ถึงเข้าธรรมะเขาจะมาเดินนั่งนอนไม่ได้แบบเป็นคำสั้นๆที่แบบ
อ๋ออย่างนั้นแหละ
เข้าถึงคนรุ่นใหม่ที่เขาฟังแล้วเออเขามีสติขึ้นมาทันทีเลยควรจะ
ก็ก็ควรจะมีอ่าพรหมวิหารน่ะ
พรหมวิหารสี่
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
บางคนไม่รู้จักคำว่าเมตตาก็มี
เมตตาคือว่าไม่ต้องไปโกรธไปเคืองอะไรใคร
อืม
คือทางของวิปัสสนาเรานี่ก็บอกว่าเมตตานี่อย่าโกรธอ่ะอย่าโกรธเขาอ่าอย่าโกรธได้ยินหนอได้เห็นหนอ
ค่ะ
อ่าได้ยินหนอได้เห็นหนออ่า อันเนี้ยได้ยินเขาด่าเราเราก็ได้ยินหนอ
ค่ะ
อืม
เห็นเห็นเห็นหลวงพ่อบอกว่าหลวงปู่ครูบาทองซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดและเป็นพระเกจิที่คนรู้จักทั่วประเทศ
อืม อืม
ท่านก็เคย